สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่าน กลับพบกับ Channel Trendline_Style กับบทวิเคราะห์กราฟประจำวันที่ 8 ธันวาคม 2564 มาเริ่มกันที่คู่แรกครับ ทองคำครับผม จากกราฟนะครับ จะเห็นว่าทองคำก็ยังคงอยู่ในกรอบที่ยังไม่สามารถเบรกหรือเลือกทางไปไหนได้สักทางนะครับผมยังไงก็ตามนะครับ ก็อยากให้เทรดเดอร์นะครับรอนะครับ รอจนกว่าที่จะ 1 จะ test เส้น trendline นะครับ แล้วมี price action นะครับ ไม่ผ่านเส้น trendline นี้นะครับ แล้วก็ sell ลงมาได้นะครับ หรือ 2 ครับ รอจนกว่าจะเบรกแนวรับตรงนี้นะครับ ลงมาได้นะครับ แล้วก็ sell ต่อได้ครับผม หรือในขา buy นะครับ ในขา buy ควรรอด้านบนเลยนะครับ รอที่จะผ่านในโซนแนวต้านนี้นะครับ แล้วผ่านขึ้นไปได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ควรที่จะเข้าออเดอร์นะครับ เพราะว่าเสี่ยงที่จะถูกลากนะครับผม โอเค ยังไงก็ตามก็รอดูนะครับ ต่อมาในส่วนของ EU ครับ EU หลังจากที่เราคาดการณ์ไว้ว่ามันจะยังสวิงอยู่ในกรอบนี้นะครับผม ตอนนี้ลงมาในกรอบด้านล่างนะครับ แล้วก็มีการดีดตัวขึ้นไปของแท่งตรงนี้นะครับผม ในโซนของแนวต้านอ้อโทษครับ แนวรับด้านล่างนะครับ มีโอกาสนะครับที่กราฟจะยังคงสวิงขึ้นไปนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองเล่น buy ดูนะครับ ก็สามารถ buy ขึ้นไปได้แล้วก็ SL ไว้ที่ low ด้านนี้นะครับ มีโอกาสที่จะมีกำไรนะครับ เพราะว่า RR จะน้อยนะครับ นี่นะครับอ๋อโทษครับ RR จะเยอะนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไป test โซนนี้ด้านบนนะครับ ก็จะทำให้มีจุด SL ที่น้อยนะครับกำไรก็จะเยอะหน่อย โอเค ต่อมาสำหรับยูฟังนะครับ ก็อาจจะตรงกันข้ามกับตัว EU นะครับผมยูฟังตอนนี้นะครับมา test ที่ตรงแนวต้านนี้แล้วไม่ผ่านนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามา test ในโซนนี้นะครับหลายรอบนะครับ ประมาณ 1 2 3 3 รอบนะครับ แล้วก็ลงมานะครับ ซึ่งก็ผมก็คาดการไว้หลายวันแล้วนะครับว่าตัวยูฟังครับจะลงมา test เส้น trendline นี้ก่อนนะครับ ผมก่อนที่จะเลือกทางนะครับ ก็ณตอนนี้นะครับสามารถลอง sell ได้นะครับผม sell แล้วก็ SL นะครับไว้ที่ High ตรงนี้นะครับ มีโอกาสที่จะกำไรสูงนะครับผม ต่อมาตัว GU ครับ GU โอเค ตามให้เราคาดการไว้นะครับ มา test เส้น trend line แล้วตรงนี้นะครับ นี่ในโซนนี้นะครับ ไม่ผ่านนะครับผม ก็ณตอนนี้นะครับ ส่วนตัวคิดว่า sell ลงมาได้นะครับ sell ลงมา แล้วก็ SL นะครับ ที่เดิมนะครับที่ High ตรงนี้นะครับ จะปลอดภัยนะครับ ถ้าเกิดว่าผ่าน High ตรงนี้ไปได้ เดี๋ยวค่อยดูกันใหม่นะครับผม แต่ตอนนี้ยังสามารถ sell ได้ครับผม โอเค UJ จากที่เรามองว่ามันสร้างกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ สร้างกรอบสามเหลี่ยมนะครับ ตอนนี้มันได้ เบรกกรอบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ณวันนี้นะครับ น่าจะมีการ test เล็กๆ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะผ่านขึ้นไปได้นะครับ เราดูนะครับ หรือถ้าใครอยากลอง buy ก็ buy แล้วก็ SL นะครับ SL ที่สมเหตุสมผลของผมก็คิดว่าน่าจะอยู่ที่ low ตัวนี้ หรือถ้ากราฟสามารถกลับเข้ามาอยู่ในกรอบนะครับ กลับมาอยู่ในกรอบนี้ได้นะครับ แล้วมี price action หรือแนวโน้มที่จะ ลงต่อก็สามารถ SL ออกไปก่อนได้นะครับผม แต่ตอนนี้ก็มอง buy ได้ครับ เพราะว่า หลุดกรอบเส้น trend line ของสามเหลี่ยมนี้ออกมาแล้วนะครับ โอเค ตัวสุดท้ายครับ UCAD ครับตัวนี้ตัวความหวังเลยจากที่เราวิเคราะห์ไว้นะครับว่ากราฟจะ เบรกเส้น trend line แล้วก็ลงมาได้นะครับผมตอนนี้ก็ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ มาดูเป้าหมายของเรานะครับผม เป้าหมายของเราที่ผมมองไว้นะครับ ก็คือที่กรอบนี้นะครับผม น่าจะลงมา test ตรงนี้ก่อนนะครับ น่าจะลงมา test ตรงนี้ก่อน เพราะเนื่องจากว่ามองไปจาก ด้าน ซ้ายมือนะครับ จะเป็นกรอบของ ตัว แนวรับ นะครับ แนวรับตรงนี้นะครับตีพาดผ่านมาที่ในกรอบตรงนี้นะครับผม ก็คาดว่าจะเป็นเป้าหมายแรกของ ออเดอร์ sell ที่เรา sell กันมานะครับ ตั้งแต่ที่ผ่านเส้น trend line ตัวนี้นะครับ ที่ผ่านเส้น trend line ตัวนี้นะครับ ในจุดนี้ก็ได้ออเดอร์สวยๆกันมาเลย ทีนี้ก็มาดูว่าจะมาถึง TP 1 นะครับผมเรียกว่า TP 1 กันที่เราตั้งเป้าไว้ตัวนี้หรือเปล่า มาดูกันอีกทีนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ เท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม กลับมาพบกับ Channel Trendline_Style ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ